แต่พาไปเที่ยวที่ศาลเจ้ากันบ้างดีกว่านะครับ
ครับ
เรื่องนี้นะครับศาลเจ้าปึงเถ่ากงจังหวัดน่านครับจัดเทศกาลโคมไฟสืบทอดวัฒนธรรมชาวไทยเชื้อสายจีนครับ ที่ศาลเจ้าปึงเถ่ากงอำเภอเมืองน่านนะครับมีประชาชนเดินทางมาร่วมไหว้ขอพรเทพเจ้าและแขวนโคมเพื่อความเป็นสิริมงคลในงานเทศกาลโคมไฟเป็นจำนวนมากนะครับโดยมีนายกิตเพชรเพชรบุรณินรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานในพิธีครับ
สำหรับเทศกาลโคมไฟเป็นเทศกาลฉลองในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนอ้ายตามปฏิทินจันทรคติครับมีความเชื่อเรียกว่าเทศกาลหยวนเซียวซึ่งจะตกแต่งด้วยโคมไฟหลากสีสันและจุดพลุดอกไม้ไฟเทศกาลโคมไฟจีนถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการเฉลิมฉลองตรุษจีนโดยภายในงานครับมีกิจกรรมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมจีนการเชิดสิงโตการไหว้ขอพรเทพเจ้าศาลเจ้าปึงเถ่ากงการแขวนโคมไฟนอกจากนี้ยังมีการประมูลสิ่งของมงคลของศาลเจ้าสำหรับผู้ที่สนใจเพื่อนำรายได้จากการประมูลนั้นไปพัฒนาบูรณะศาลเจ้าซึ่งมีอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีต่อไปสำหรับผู้สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชมไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าได้ทุกวันครับ
ครับต้องบอกว่าเป็นงานเทศกาลใหญ่นะครับจริงๆเชียงใหม่ก็